สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบเล่นเกมฟุตบอลกันด้วยนะครับเอาละครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการจัดนักเตะในรูปแบบแผน 4-3-1-2 นะครับ ซึ่งแผนนี้ผมก็ได้เล่นมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็บอกเลยว่าแจ่มจริงๆนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะมาแนะนำการจัดนักเตะแต่ละตัวแต่ละตำแหน่งเลยนะครับ ว่าที่ผมเลือกใช้มาเนี่ยมันดียังไงนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าอันนี้คือสำหรับคนที่ยังไม่รู้แล้วก็ยังแบบอยากจะเล่นหน้าคู่ครั้งแรกนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะมาแนะนำแนวทางการจัดนักเตะกันเลยนะครับโอเค อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตำแหน่ง CF กันเลยนะครับ ก็จะเป็น 2 ตัวเนาะผมแนะนำให้ทุกคนนะครับเลือกใช้นักเตะที่เป็นสไตล์ Goal Poacher นะครับคุณผู้ชม อย่างเดวิดของผมเนี่ยเป็นสไตล์ Goal Poacher นะครับ Goal Poacher ก็คือตำแหน่งที่เป็นกองหน้าที่แบบจอมทำประตูอยู่แล้วนะครับก็เนี่ยฮะค่าพลังที่ผมอัพมานะ ก็จุดเด่นก็จะเป็น speed กับ speed ต้นนะครับ เร็วแล้วก็จี๊ดด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูการอัพของเดวิดของผมบ้างนะครับ เนี่ยฮะ 7 3 11 13 4 นะครับ ก็ใส่นี่เลยนะครับ CF อีกตัวหนึ่งนะครับ ผมก็แนะนำให้ใช้เป็นสไตล์ Goal Poacher เหมือนกันนะครับ ก็อย่างเอ็มบัปเป้นะครับ อันนี้เอ็มบัปเป้เป็นร่าง Hole Player นะครับทุกคน ซึ่งผมก็ใช้เอ็มบัปเป้ร่างนี้ แต่ว่ามันจะเป็น off style นะครับ แต่ก็มันก็พอเล่นได้นะครับ ถ้าใครมี Goal Poacher นะครับ ก็ให้แนะนำใช้เป็นสไตล์นี้เลยนะครับ Goal Poacher นะครับทุกคน อย่างเอ็มบัปเป้มันเก่ง มันเก่งทุกร่างอยู่แล้วนะครับ ก็แนะนำให้ใช้เลยนะครับทุกคน โอเค มาตำแหน่งต่อไปครับ ตำแหน่ง AMF ที่ผมเลือกใช้มาก็จะเป็นเจ้าเฟลิกนะครับ มาในรูปแบบสไตล์ Creative Playmaker นะครับ ผมแนะนำให้ใช้เป็นสไตล์ Creative Playmaker นะครับทุกคน เพราะว่ามันเป็นตัวสร้างสรรค์เกมนะครับ มันจะไม่ขึ้นสูงสุด แล้วก็จะไม่ลงต่ำสุดนะครับ ก็คือจะยืนคุมบริเวณกลางๆเลยนะครับ ค่าพลังที่ผมอัพมาครับ เนี่ยไส้ในนะ รวม boost แล้วนะครับ ก็จะมีเขียวอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ จุดเด่นก็จะเป็นการครองบอลจังหวะกระชากเนี่ย ผมก็เลือกใช้เจ้าเฟลิกนะครับทุกคน ต่อมาเป็นแดนกลางครับผมเอนโซ เฟอร์นันเดสนะครับ ผมแนะนำให้ใช้เป็นนักเตะที่เป็นสไตล์ box to box นะครับ ในแดนกลางนะ มันจะมี 3 ตัวใช่ไหมแดนกลางแล้วก็กลางรับนะครับ ผมก็เลือกใช้เป็นเอนโซ เฟอร์นันเดสนะครับ เป็นสไตล์รูปแบบ box to box นะครับทุกคน นี่ฮะค่าพลัง จุดเด่นก็จะเป็นการจ่ายบอลนะครับคุณผู้ชมเอนโซนะ แล้วก็แดนกลางอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นกองเต้นะครับ อันนี้กองเต้สามารถยืนเป็นตำแหน่ง DMF ได้ แล้วก็ CMF ได้นะครับ สไตล์ของกองเต้นะครับ ก็จะเป็นสไตล์ box to box เหมือนกันนะครับ นี่ครับผมค่าพลังข้างใน เดี๋ยวผมให้ดูกองเต้นะครับ ค่าพลังนะ ที่ผมอัพมานะ ดูครับผม นี่ครับผมเขียวปีเลย <laughs> ก็จะเน้นไปทางการเล่นเกมรับนะครับสำหรับกองเต้ ความดุดันอะไรมีอยู่แล้วนะครับ stamina ด้วยนะทุกคนเนี่ย รวม boost ได้ 92 เลย เขียวปีเหมือนกัน ตัวนาดี้อ่ะตัวนาดี้เป็นสไตล์ Anchorman นะครับ ก็เป็นตัวยืนปักหลักนะครับทุกคน เนี่ยค่าพลัง ก็ ผมก็เลือกใช้โทนารี่ ถือว่าเล่นดีมากใครมีโทนารี่การ์ดเขียวหรือว่าการ์ดไหนก็ผมแนะนำให้ใช้เลยนะคือมันตัดบอลดีมากนะครับทุกคนส่วน back four ก็ตามนั้นเลยตามที่เราถนัดเลยนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำรองก็ประมาณนี้สามารถเปลี่ยนทดแทนกันได้โอเคเดี๋ยวผมจะลองไปเล่นสักเกมหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาเล่นคร่าวๆดูนะว่ามันจะสามารถชนะเกมนี้ได้หรือเปล่านะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมกันเลยครับผม มาครับผม เดวิด เขี่ยมาที่โทนารี่ ออกซ้ายยาวเลยครับที่ลิโน่ รอก่อนมาที่เนต้า ยกโอ้โหติดโคมัน ชิบหายแล้วตัวนี้มีความเร็วด้วยกระชากบอลมาจังหวะนี้โตนารี่สวยนี่ไง เจอโตนารี่ผมเข้าแบบดุดันมากนะครับผมมาจังหวะนี้ จ่ายมาที่เอ็มบัปเป้ถึงด้วยแปะออกที่เฟอร์นันเดสรอครับผมรอ จังหวะนี้รอเพื่อนก่อน ยังไง มีตัวมาเล่นครับผมเจ้าเฟลิกจ่ายมาที่เดวิดเบิร์นมาที่เอ็มบัปเป้ปั่นขวาลูกนี้โอ้โห ไม่ติด skill ปั่นนะครับจังหวะนี้ออกไป เกือบจะได้แบบได้ลุ้นเลยนะครับ จังหวะนี้มงได้ไหมโอเค แต่ว่าเข้าทางคิมิดนะครับ ที่ดีมาโคออกมาที่อาโนเบิ้ลมาที่มาเตเนลี่รอตัววิ่งจ่ายมาสวยครับเราดักได้ <laughs> เห็นไหมพอเราแบบไม่เข้าพวกเขาก็แบบ ตระหนักใจจ่ายเร็วเลยนะครับเดวิดโมงสวยเฟลิก ออกขวาเลยครับโล่งเลยอเล็กซานเดอร์อาโน ยังไง จ่ายมาที่เฟอร์นันเดสไม่ถึงครับเขาคืนหลังมาที่ อีเดสันยกขึ้นมา โคมันนำบอลลงจ่ายต่อมาที่ โอ้โหแทงช่องนี้สวยครับเดดิก กองเตเบิลมาเฟอร์นันเดสจ่ายที่เดวิดชิงกัน เจ้าเฟลิก ยังไงจ่ายมาที่ลิโน่ปาดเข้ามากลาง โทนารี่เล่นกับเจ้าเฟลิกค่อยๆเคาะครับผมมา กองเต้ช้าแต่ว่ามาได้โอ้โห ปาดเข้ามาในยิงได้ไหมยิงไม่ได้ครับ <laughs> เกือบได้แล้วนะเมื่อกี้นะถ้าง้างได้สักหน่อยนี่คือมีลุ้นเลยนะครับผู้ชมอุตส่าห์แบบทำเกมค่อยๆชิ่งขึ้นไปนะครับ โอ้จ่ายไม่ดีครับ ฮาคิมิ มาที่โคมันกระชากมาอีกแล้วครับผม ฝั่งขวาจังหวะนี้ double แล้วก็ โอเค <laughs> เจอเนตตาเราเข้าไปบังนะครับเมื่อกี้ยังเกือบเสียฟาวนะครับดีที่ไม่เสียฟาวนะ ชิบหายนะถ้าเสียฟาวเนี่ย ไปตัวนารี่ ยังไงค่อยๆเล่นครับผมเขาไม่เข้าแล้วก็ ค่อยๆหาพื้นที่แกะขึ้นไปนะครับตอนนี้เขาแบบรู้สึกว่าจะประคองนะ เขาจะไม่แบบ pressing สูงนะครับ ไปตัวนารี่เบิร์นมาที่เฟอร์นันเดสชิงกันที่เจ้าเฟลิกยังไงรอตัววิ่งจ่ายมาถึงด้วยเฟอร์นันเดสยังไง fake shot เข้ามา จะหาเหลี่ยมปั่นนะครับ ที่โคมันจ่ายไว้ติดเดลิครับ ค่อยๆเล่นไป กองเต้จ่ายเข้ามาใน จ่ายไม่ดี ไปครับผมเกมส่วนของเขา สวย ชัวร์ก่อนครับแล้วก็ยกขึ้นไป โมงลูกนี้อู้ โคมัน สวย โรนัลลี่มาที่เจ้าเฟลิก สวยซ้ายนี่ไง มา เอนโซปาดเข้ามาในที่เปโอ้โหบอลย้อนหลังนะครับ ถ้าจ่ายตรงตัวเมื่อกี้นะบอกเลยว่ามีสกอร์เกิดขึ้นแน่นอนนะครับแต่ว่าบอทไม่เป็นใจครับ <laughs> โอเคหมดครึ่งแรกครับผมเราก็ครองเกมไปได้ 69% นะครับก็มีโอกาสยิงไป1จังหวะนะครับก็ยิงออกข้างไปนะครับเดี๋ยวมาดูกันครึ่งหลังกันนะครับยังไม่แก้เกมนะครับคุณผู้ชมรู้สึกว่าเราสู้ไหวนะครับสำหรับเกมนี้นะ เบลลิงแฮมมาที่วาฮิเหรอ <laughs> จ่ายขึ้นหลังมาครับผม ปีเตอร์เช็คยกขึ้นมาถึงไหม โอเคถึงครับเจฟฟริกออกขวาไปอเล็กซานเดอร์อาโนประคองครับดึงมาก่อน หาตัวจ่ายมาโอ้โหจ่ายโอเคยังได้ เนต้า สวย ยังได้ครับผม ของเต้เจฟฟริก ค่อยๆขึ้นก่อน ต่อบอลกันเรื่อยๆ อาโนจ่ายมาที่กองเต้ ยังไง จ่ายมาที่เอ็มบัปเป้หาเหลี่ยมจังหวะนี้ double แล้วก็ซัดขวาลูกนี้โอ้ชนเสาแต่ว่าเฟอร์นันเดสซ้ำให้ลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห แกะหาช่องจนได้จบสกอร์จนได้นะครับคุณผู้ชม <laughs> ก็เป็นลูกซัดของเอนโซเฟอร์นันเดสนะครับจากลูกเก็บตกของเอ็มบัปเป้นะครับที่ยิงลูกนี้ชนเสากระเด็นมาหานะครับ ก็เป็นใจอีกหนึ่งลูกนะครับ ตายมาเตนเนลี่ สวย อาโนครับผมเล่นกัน ยกขึ้นมาโอ้ <laughs> นึกว่าจะโดนหัวเขาอาโนมาที่กองเต้กระชากเข้ามาใน รอครับรอ จ่ายที่ใกล้ๆชิงออกมาสวย โอเคเจ้าฟริกออกขวาที่อาโนเปิดลูกนี้อู้ติดบล็อกยังไง เอาสวยครับผมมาเดวิดจ่ายไปที่เจ้าฟริกปั่นซ้ายลูกนี้เรียบร้อยเลยครับผม2-1เอ้ย2-0นะครับจากลูกยิงของเจ้าเฟลิกนะครับคุณผู้ชม โอ้โห เกมนี้ก็ ยิงตรงขึ้นไปอีกแล้วครับผม2ลูกนะ ก็ถือว่า หนีห่างได้นิดนึงนะครับ ก็ยังไม่อุ่นใจอยู่ดีนะครับ เอาเจ้าเฟลิกยังได้ครับโทนารีมาที่เนต้า เนลิกครับผม เนลิกยกมาที่อาโนออกไหมโอ้โหออกเฉย จังหวะนี้ยกเผื่อไปหน่อยนะครับเป็นลูกทุ่มของฝั่งเขานะครับเอาแต่ว่าเขาจะเปลี่ยนตัวนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ขอเปลี่ยนด้วยนะครับ เดี๋ยวขอเอาสำรองลงมาเล่นบ้างแล้วกันไกเซโดนะครับ นี่ตัวนี้ตัวเดิมเรา เปลี่ยนตัวเดียวนะครับ พอเลย <laughs> รู้สึกว่าตัวอื่นจะเล่นดีแล้วนะครับ มาครับนิมาโคจ่ายมาที่มาร์ติเนลลี่โดนจิ้มไป คืนมาก่อน เนต้าครับผม นีโน่ เนต้ายกไปก่อนครับ อันตราย มง โอ้โห เปเข้ามาที่มาร์ติเนลลี่ มาร์ติเนลลี่มาที่คิมมิด คิมมิด โอ้โหช่วย สวยเลย หายละ มา นี่ไง ยกขึ้นมาครับ ปีเตอร์เช็ค มง อือ เขาทางของเขา เอ็มบัปเป้ เป้ใจเย็นเนมา โอ้โห แทงมาจังหวะนี้สวยครับ ไป จะบุกได้หรือเปล่า สวนกลับได้ไหม ใจเย็นครับ ไม่ได้ โดนดักทั้งหมดเลย โอเค มาว่ะ เขาบุกมาครับผม นี่ไง เจอเกมรับผมมั่ง ถึง โอเค ชิง จังหวะนี้ โทนารี ออกขวายาวไป อาโน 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 โอ้โห <laughs> เล่นหลายจังหวะเกิน สวย เบิ้ล จังหวะนี้ไม่ เฟิร์ส ไม่ วันทัชพาสนะครับ แต่ก็ยังเป็นเกมของเรานะครับ เล่นจังหวะยากไปหน่อย ชิบหายละ โอเค เขารีบนะครับ สวย เจ้าเฟลิก แทงต่อ สวยช่องนี้ อาโน หักเข้ามา ติดรูดิเกอร์นะครับ แต่ก็กองเต้ยังเก็บบอลได้นะครับ โทนารี โทนารี double ก็ขอซัดเองลูกนี้ ไกลเกินนะครับ ติดอีเดอร์สันนะครับ จังหวะนี้ก็ทดเวลาไป3นาทีแล้วนะ ก็มาดูกันครับว่าเราจะคุมเกมได้หรือเปล่า จังหวะนี้ โอ้โห แทงมาช่องนี้ เนย์มาร์ถึงด้วยชิบหายนะ กองหลังผม เนย์มาร์หักมาที่เอ็มบัปเป้ ยิงลูกนี้ โอ้โห เรียบร้อยเลยครับผม เขามายิงท้ายเกมนะครับ จังหวะนี้ผมพะวังกับกองหลังมากเลยนะครับ เจอเขาตีไข่แตกไปนะครับ จังหวะนี้ แต่ว่าเอ้าเขากดยอมแพ้เลย <laughs> จะหมดเวลาอยู่แล้วนะครับ ก็แค่เขี่ยนะครับ ก็หมดเวลาอยู่แล้วนะ แต่ก็เขาอาจจะใจร้อนไปหน่อยนะครับ <laughs> ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ฝ่ายตรงข้ามก็กดยอมแพ้ให้เรานะครับ เอาละครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงประมาณนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ